สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเที่ยวที่ อุบลราชธานีนะครับโขงเจียมมีโขดหินตรงนั้นนะครับ เราจะไปที่โขดหินกันนะครับ มาเราไปกันนะครับ ทุกคน
เดินไปเลยเดินไปเลย
เดินมาตรงนี้นะ ลง
เดินไปเดินไป
โอ้
ไปนั่งไปนั่งกัน
แต่มันแกว่งไม่ได้เลยนะ
เขาติดแดงแป๊บไหน
บ้านกว่าบ้านของแรงอีกนะพ่อครับ
อืม
ใช่ไหมพ่อหรือ
ต้นใหญ่มากเลย
หรือเท่ากันนะครับ
ถ้าเท่าก็ใหญ่กว่า
มา เอาเราเดินลงไปกันนะครับ นั่นเป็นโขดหิน เดินลงไปดู ไอเป็นทะเลนะขนาดใหญ่ นะครับ เออขี้วัว นี่ทรายตรงนี้สวยมากเลยนะครับเอ้ยแต่มันร้อนมากเลยเพราะแดดมันร้อนครับ เอ้ย
ไปดู
วันนี้เราจะมาดูที่โขดหินนะครับตอนนี้เราถึงแล้วนะครับ วันนี้เป็นแอ่งน้ำขนาดเล็กนะครับ นี่นะ ใหญ่มากเลย อันนี้มันก็ใหญ่แล้วนะครับ เราไปดูฝั่งนู้นก่อนนะครับแล้วเราค่อยมาดูฝั่งนี้นะครับ มาดูกันว่า ฝั่งนู้นจะเป็นยังไง นี่ก็เป็นแอ่งน้ำเหมือนกันนะครับ ลึกมากเลย นะครับ ไป
ไปเดินไปดูแม่น้ำ
เรามาดูฝั่งนี้ก่อนนะครับ นี่ก็เป็นแอ่งน้ำไหลนี่แหละ เรื่องลงตรงนี้ โอเค มาทางนี้กันนะป่ะ มันเป็นแอ่งน้ำขนาดเล็กนะ มันลึกนะครับ เดี๋ยวมันลึก เดี๋ยว เราจะไปดูฝั่งนู้นด้วยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราไปดูแอ่งน้ำตรงนั้นกันนะครับ นี่ก็เป็นน้ำขนมเล็ก นี่ เห็นนะครับเป็นแอ่งน้ำนะ มันใกล้ไหลไปตรงนั้นแล้วนะครับ
ไปดูแม่น้ำสิไปดูแม่น้ำ
ไปไปดูแม่น้ำกันนะครับ แล้วเราลองไปฝั่งนู้นกัน นี่ตรงนี้ก็มี แอ่งน้ำนะครับ ตรงนู้นลึกมากเลย
ไปดูแม่น้ำ
มา อันนี้ลึกไหมเนี่ย ตรงนี้เหมือนรอยเท้ายักษ์เลยครับ
ระวังนะไปเดินไปขึ้นข้ามไป
ตรงนี้เป็นรอยแยกแผ่นดินไหวหรือเปล่าเนี่ย เออเราลองไปดูตรงนู้นกันนะครับมีน้ำขังอยู่ อาจจะเป็นน้ำไหลมาจากตรงนี้นะครับ วิ มีปลาด้วยครับทุกคน ไม่รู้คือปลาอะไร แล้วมันมาอยู่ได้ไงก็ไม่รู้นะครับ นี่นะ มีปลาตัวเล็ก ว่ามันคือปลาอะไรอะครับ
ปลาซิว
อ๋อปลาซิว เนี่ยนะ มันมาแอบอยู่ตรงนี้ แสดงว่าตรงนี้มันน่าจะมีอะไรบางอย่างนะ ก็ต้องมาดู ตรงนี้น่าจะลื่นนะ ในนี่มีไหม อืมไม่ไม่มีนะ ลองไปดู
ระวังนะระวัง
อุ้ย
นะ
เว้ย
ลูก
เว้ย
บอกแล้วบอกแล้วจะเดินไปทำไม จะเดินไปทำไมพ่อก็บอกแล้ว
ไปไปเปลี่ยนชุดหน่อยครับ
ไปไปก่อนเดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนไป
ใหญ่
ไปเดี๋ยวค่อยขึ้นไปเปลี่ยนไปล้างตัวก่อนไปล้างให้สะอาดก่อน
เฮ้ย ไม่เอาอ่ะ ล้างตัวก็ยิ่งหนาว
มา
แล้วชุดมันแห้งเลยไหม
เออนะพ่อก็บอก
มันเป็นแอ่งน้ำมันลื่นนะครับ
พ่อก็บอกแล้ว
เฮ้ย
ไปเดินไปทางดู
มาดูทางนี้ก่อนครับ มันก็มีแอ่งน้ำ เฮ้ยตรงนี้มีลูกน้ำด้วยลูกของยุงนะครับ
ไปโน่นไปแม่น้ำ
ตรงนี้เป็นทรายดูดนะเนี่ย
ไปแม่น้ำโขง
เราลองมาดูตรงนี้ก่อนนะ ค่อยเดี๋ยวค่อยไปดูแม่น้ำโขง โอ้ตรงนี้ลูกน้ำเต็มเลย อนาคตเป็นแบบนี้ ตกน้ำ โอ้ย
ระวังระวัง
อ่ะตรงนี้ก็แอ่งน้ำตกน้ำเลยเมื่อกี้นะครับ นี่ก็ไม่ค่อยลึกเท่าไหร่นะ อุ้ยตรงนั้นมีน้ำขังด้วยเหรอ เราจะไปดูทุกที่เลยนะครับ จะมีตัวอะไรอยู่ไหม ไม่มีนะ มา แล้วก็ทดสอบว่ามันลึกอยู่ไหม โอ้โหแอ่งน้ำ เฮ้ยตรงนั้นมันโขนตรงนั้นเหมือนปลาเลยอะ มาเราก็เดินอ้อมมาทางนี้กันนะครับ แล้วมันโขดหินเยอะ
ระวัง
เวลาเดินต้องระวังด้วยนะครับ เดี๋ยวไม่งั้นจะตกน้ำเหมือนผมเมื่อกี้
วิวสวยมากเลย
อู้ตรงนี้ลึกนะเนี่ย เอาพอแล้วแมวกับน้องหายไปไหนอ่ะ
แม่นั่งพัก
เวลาเดินมาก็ต้องระวังกันด้วย
ไปไม่ได้อันนี้ไปไม่ได้
ไปไม่ได้นะ แต่เราเดินอ้อมไปตรงนี้ได้นะพ่อ มาได้
ไปเดินอ้อมไปฝั่งโน้นไป
ครับ
ไปเดินไปอ้อมไปเดินไป
ตรงนั้นหินมันได้ท่วมไหมนะ ปะ
ไปเดินอ้อมไปทางโน้น
โอ้
ระวังเดินอ้อมไปทางโน้น เดินอ้อมมาทางนี้เลย
เอาเอามาทางนี้ อืมอุปสรรคน้ำนี่ เนเธอร์แลนด์ ฝั่งนี้สวยมากเลยครับ มีต้นไม้แล้วก็มีแม่น้ำนะครับ รวมกันสวยนะครับ ฮะ เดินข้ามมาอย่างนั้นก็ได้นี่นา โอ้
จะเดินอ้อมทำไมล่ะ
โห พ่อหลอกอ่ะ เฮ้ย ไปเราลองไปฝั่งนู้นกันนะครับ
วิวแม่น้ำสวยมากเลยดูดิ
มีแม่น้ำสวยมากเลยนะครับดูตรงนู้น ตรงนั้นประเทศอะไรอ่ะพ่อ
ก็นี่ประเทศไทยนี่ฝั่ง โขงเจียม
ตรงนั้นโขงเจียมเหรอครับ
ใช่โขงเจียม
อ๋อตรงนั้นแม่น้ำสองสีใช่ไหมวะ
ดูเกาะกลางแม่น้ำสวยมากเลย
เกาะกลางแม่น้ำสวย ไอ้ขวดนั่นคืออะไรอ่ะพ่อครับ
ขวดเขาดักปลา โอ้วิวทางโน้นสวยมาก
อืมสวยมากเลยนะครับมีภูเขาด้วย เออมันน่าจะเป็นภูเขาประเทศลาวนะประเทศลาวมีภูเขาเยอะเรามาฝั่งนี้กันนะครับมา
โอ้มาดูหน้าผาหน้าผา
อู้หน้าผา
งัดได้ไหม
ก็ใหญ่ๆมันแตกอะพ่อ
ได้
เออสงสัยต้องเอาก้อนนี้ เอาก้อนนี้ออกก่อน
มีงูนะ
สวัสดีครับวันนี้เราจะกลับแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะกลับกันนะครับ แล้ว อย่าลืมกดติดตามช่องพีพาเที่ยวด้วยนะครับสวัสดีครับ